สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องฟองทิพย์เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องฟองมีรายการจะไปซื้อผ้าถุงนะคะ ซื้อผ้าถุงแล้วก็ไปดูเสื้อ แล้วก็ไปดูผ้าถุง ผ้าถุงเชียงตุงนะคะ ที่เป็นชุด เป็นชุดที่เขาทอมือนั่นนะคะ ทอเครื่องนะคะ ไม่ใช่ทอมือ ทอเครื่องค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็น้องฟองก็รอสาวๆ บ้านเดื่อลอเหนือเขาอยู่นะคะ น้องคำมุ้ง น้องคำตาล แล้วก็น้องน้อยนะคะ น้องคำน้อยนะคะ ก็รอเขาอยู่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังแต่งตัวกันอยู่ค่ะ ยังไม่มาเลย ถ้ามาน้องฟองจะพาพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ จะพาไปแนะนำสาวบ้านเดื่อลอเหนือ เผื่อพี่ๆ FC ทุกท่านได้มาเที่ยวเนาะ จะได้รู้จักแล้วก็มาเที่ยวด้วยกันได้ มาเที่ยวมาชมมาเยี่ยมบ้านแบบนี้นะคะ จะได้มาเที่ยวหาน้องๆ เขาเนาะ จะไปดูผ้าถุงนี่ก็เขาจะใส่ออกพรรษานี้นะคะ ออกพรรษานี่ก็จะมีหลายกลุ่มค่ะ กลุ่มแม่เฮินหนุ่มนะคะ แม่เฮินหนุ่มนี่ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่ง จะเอาอีกสีหนึ่งนะคะ ผ้าถุงกับเสื้อนะคะ แล้วก็จะเป็นสาวๆ สาวๆ เขาก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มันจะแยกเป็นสองกลุ่มเนาะ สาวรุ่นเล็กกับสาวรุ่นใหญ่นะคะ น้องคำพองเขาจะโตมาเป็นสาวรุ่นเล็กเนาะ เนี่ยน้องคำตาลเขาคนที่เราเห็นที่พระธาตุเดื่อลอเหนือนะคะ นั้นเขาก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ นั่นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เขาจะแยกกันเอาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะ วันนี้ก็กับสาวๆ เขานะคะ เราจะไปดูผ้าซิ่นกับเสื้อกันนะคะ เราจะไปซื้อเสื้อผ้าถุงกันค่ะ เดี๋ยวน้องๆ เข้ามาเราไปรู้จักน้องๆ เขาเลยค่ะ พี่ๆ FC ทุกคน นี่ตอนนี้ก็สาวเขาก็มารออยู่หน้าประตูแล้วนะคะ เหลืออีกสองคนยังไม่มาค่ะ นี่ ใส่น้ำหอม หอมสดๆ อ่ะ <laughs> นี่สาวเรา น้องคำน้อยนะคะ คำน้อย ถ้าใครมาเชียงตุงก็เผื่อจะมาได้มาแอ่วสาวเดื่อลอเหนือเนาะ เผื่อจะได้มารู้จักกัน ไปไหนจ๊ะสาววันนี้ เราจะไปไหนกัน
ไปป่าจามค่ะ
ไปดูผ้าซิ่น ค่ะ ไปดูเสื้อเนาะ รอเขาอีกสองคนค่ะ ยังไม่มาเลย นี่ อยู่ตรง เห็นแต่มอเตอร์ไซค์ <laughs> คนยังไม่มา นี่มาแล้ว สองสาว
กาทมติดนี่
<laughs>
จีลูกจีเหลาเนาะ
เออ จีลูกจีเหลาเนี่ย <laughs> นี่ มาว้ำเลยหัน นี่ คำมุ้งอ่ะนี่ <laughs> เอ้ยมุ้งว่ะ เอ้ยมุ้ง <laughs> เนี่ย
ถมติดถมติดนี่เนี่ยเปิดไฟมันมีโทรศัพท์นี่
เขาก็ซื้อเมื่อซื้อหมูมันอีกก่อนได้อย่างน้อยนะนี่น้อยซื้อจำค่ะ
ตู้ไม่มี
เออ
ฝนตกกันเนี่ย
อ้าวเหรอ
ฝนตกเลยจากเอวไอ้จองมีไล่ชื่อ แต่ก็ตกกับไปนั่นพ้นก็
นี่ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ ออกจากหมู่บ้านมาแล้ว กำลังเดินทางไปค่ะ โอ้โหเขาปิว เมื่อวานนี่ถ้าเป็นเมื่อวานนี่มาไม่ได้เลยนะคะถนนนี้ แต่วันนี้มายังมีคน ล้ม มอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ เขาอู่กันนะ โอ้ถนนยากมากเลยนะคะ คนตั้งอยากคนตั้งอยากโอ้อยากแต่อยากมาเลยนะ ถนนลื่น ถ้าฝนตกแบบนี้เมื่อวานนี้โอ้มาไม่ได้เลยค่ะก็จะออกมาในเมืองตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มาใหม่ วันนี้แดดออกนะคะเลยลงเขาไล่ค่ะไม่นั้นก็อยู่แต่ในห้วยนั่นนะคะอยู่แต่ในห้วย สิลงไป
สาวๆคงร้อนมากค่ะ ร้อนไหมสาวๆ ร้อน
ใส่
มาว่า มาว่า มาก็คงจะขึ้นร้อยนะ
อ้าวมันก็เป็นขนาดกาหันว่าเก่าก่อนเนี่ย
ถึงวันแก่นั่นน่ะถึงมันเป๊กกำตัวนี้นะกินได้สิปีเนี่ย
นี่ให้สั่งเนี่ย ตั้งขึ้นเข้าไปนะ ทีนี้เนี่ยมันเส้นอยากแต่อยากมาต้องไว้เต่านะ
เฮาล่ะเอเนี่ย
เข้าเลยดิ
เอเนาะ โอ้เอเอ
เอเดเอเดคือว่าภาษาพม่าคือว่าหนาวนะคะ
นี่คือภาษาค่ะ
ใช่คือภาษา โอ้ ยากกว่านี้มีอีกไหม
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดค่ะ
เหมือนปลาไหลเลยปลาไหลลงลอย ก็จะมีวัดอยู่ตรงนี้นะคะ คือวัดบ้านคำค่ะ บ้านคำ
ได้ยา
ไปเฮีย ไปไม่ถึงกัดฟ้า จะไปถึงกาดฟ้าละ นี่มาถึงกาดฟ้าแล้ว นี่นะคะ ป้ายพระธาตุจอมแก้ว ป้ายเดือดร้อนเหนือนะคะ เข้ามาทำทางไว้ที่นี่ ถ้าใครไม่รู้จักก็ <laughs> มีป้ายอยู่ค่ะ นี่ก็คือกาดฟ้าฟ้ากลางนะคะ นี่คือฟ้ากลาง อีกสักพักหนึ่งก็จะไปถึงยางเก๋งค่ะ คู่แฝดคู่แฝด ยังไม่ทันเห็นหน้าชัดๆเลย
มากันซะนะ ตกน้ำมาเลยค่ะ
<laughs>
เป็นไง
กลัวโควิดกลัวโควิด
พ่อเลย
ใช่โรคมันเยอะโรคมันเยอะ เดี๋ยวก็มาถึงแล้วนะ ตอนนี้ก็มาถึงป่าจามแล้วนะคะนี่เรามาถึงป่าจามกันแล้ว
อ๋อหนา
<laughs>
เดี๋ยวไม่คิดแล้วหนูลำคิดอม
ถึงร้านเซอร์แล้วค่ะ
เนี่ยไปมาหาที่นี่จ้ะ
กำกามันมาก นี่นะคะ เราก็มาถึงร้านเสื้อผ้าแล้วนะคะ ซินผ้าถุงนะคะ นี่ค่ะ ลุยลุยลุย
ผมนี่ก็ มาได้เนาะ
<laughs> เออ
เฮ้ยเที่ยวตุ๊กอะไร
โกซัก
ดุยดุยดุย นี่ค่ะ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว ดู ผ้าถุงนะคะ
กินแถมตรงมีวะสีเขียวปะเนี่ย
ผ้าสิ้นนะคะ
แขนโป้งนี่ อะไรสีสัง
สีขาว
สีขาวเพ่
อ๋อสีขาวเมี่ยว
อ๋อ
นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังลายนี้กำลังออกมาใหม่นะคะ
สีห้าจังเนี่ย
เขากำลังฮิตกันค่ะ คนเสียงตุงเขาจะใส่แบบนี้ตอนออกพรรษา
เคยชอบ มีว่ะสีขาว สีขาวมีเสียงอ่ะ
ใส่แอดด้วยเนาะ นี่เราจะมาเอาเสื้อแบบนี้นะคะ เขาจะใส่แบบนี้กัน
จะมีวันนี้
ไม่รู้
มันจานไหนมั้ง
ไม่เอาอะ เลือกรองเท้าอะ เลือกรองเท้า ที่เอารองเท้าอะ สาวรองเท้าเนี่ย สาวๆ เขานะคะ น้องฝาแฝด <laughs> น้องฝาแฝด
จะไปที่ไหนดี
ติด นี่นะคะ ผ้าถุงเยอะมากเลย แบบสวยมากๆ ลายใหม่นะคะ ลายใหม่ค่ะ ลายใหม่ สวยมาก สวยมาก ได้แต่ดู ในใจอะ ในใจอยากได้ทั้งหมดนะคะ แต่ไม่มีเงิน โอ้โห นี่ สวยมากเลยค่ะ พี่ FC
อันนี้ เดี๋ยวเปียงมา 4000
ตัวนี้ 4000 จงกันนะ ร้านนี้ไม่มีนะคะ เราจะไปดูร้านอีกร้านหนึ่งค่ะ ว่าจะมีไหม ผ้าถุง เสื้อนะคะ เสื้อสีขาว ไปดูอีกร้านเลยค่ะ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงวัดป่าจามแล้วนะคะ นี่วัดป่าจาม วัดป่าจามกาดเต้า เดียวกันหมดเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สาวๆ เขากำลังเข้าไปดูกันอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าร้านนี้จะมีอีกไหม นี่นะคะ สวยมากๆ ลายแบบนี้ค่ะ เมีย เฮ้ย หาย มันนั่นแส มีตี๋ไหนมาเอาตี๋นั่น อย่างพื้น อย่างพื้นก็เหมือนซึ่งเปิ้นหอยนางในตึงของปี้เนี่ย สีของนั้นเลย ไปสอดสอดก็มันมี มันตี๋นมันโป่งไอ้ หมอกซ้ำ หมอกกะซ้ำ อันแขนมันโป่งไง มันมีวันนี้อะ แล้วซ้ำอันมันมีเสียด อันมีเสียดเหมือนกันวันนี้แข่งกันนะ
เจ้าผมมาเบงอ่ะ อ๋อ ก็ช่วยเนาะ เออ ก็พักเลย พัก
คนเมือน่ะเนาะ เสียงน้ำเนาะ
เมื่อเสียงน้ำเราก็มาไข่มือ
ตาย เมื่อสังเต่าเถอะเลย
อารมณ์มันเต่าไหลกะทอด
เขาดูไม่เหตุการณ์เช่นไรเนาะ
มันเกิดก็ไปก็ห้ามมานาสังเกตตรงนี้นะ
อีสานทุกแคนหายแล้ว
ก็ไอ้ที่ซ้ำมันนี่ก็เลิกอ่ะ ออกมานี่หนึ่งด้วย
ไว้ มารู้สุดแต่ไม่ได้สุด พรุ่งนี้จะไป เดี๋ยวหาซื้อในตลาดนะคะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า วันนี้ก็กลับค่ะ กลับค่ะ ตอนนี้เราก็เนี่ยมาพักเย็บเสื้อผ้าค่ะ เย็บผ้าซิ่นน้องคำตาลเขาอะ น้องสาวฝาแฝดนะคะ อีกคนอยู่ข้างใน อันนี้รอพ่อนะ อีกคนอยู่ข้างในนี่ โอ้ย มืด น้องคำตาลอะ
เมื่อ
น้องคำตาลอะ มา มา ตอนนี้ก็นะคะ เราก็เย็บผ้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปร้านอะไรอะ ร้านของหวานนะคะ ร้านชาเขียวกันค่ะ ร้านน้ำปั่นนะคะ นี่ สาวเขาก็มาแล้ว ออกคลิปหน่อย แนะนำตัว <laughs> มา เผลอดี มาติดนี้กันนะ อ้าว นี่ก็คือน้องคำน้อยเนาะ <laughs> ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคำน้อยค่ะ
เออ มาเชียงตุงก็อย่าลืมมาเว้ย นี่ก็คำตาล น้องคำตาลนะคะ <laughs> นี่ก็น้องคำมุ้งนะคะ สองคนฝาแฝดค่ะ ฝาแฝด <laughs> เราจะไปไหนกัน <laughs> ตอนนี้เราจะไปไหนกัน ไปร้าน
มิมิ
มิมิ
ของหวานอะ
ไปร้านของหวาน ร้านน้ำปั่นนะคะ ร้านชาเขียว เดี๋ยวไปรอดูกันเลยค่ะ นี่ มาถึงกาดฟ้าแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงกาดฟ้าแล้ว เราก็มาถึงกาดฟ้ากันแล้วนะคะ ถึงร้านน้ำปั่นชาเขียว
กินเงิน
<laughs> เปิ้นแมงหนา อำแบงนั่งแต่หนาเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นร้านอาหารหนองปลากาดฟ้านะคะ ตอนนี้เขาจะเปิดร้าน ไป
มาแล้ว
เมื่อละ
มาแล้ว
อ๋อ นี่ ไป จื้อก็อายบ่าวอยู่เนาะ สาวก็อายบ่าวอยู่อะ ไป สั่งน้ำปั่นกันเลยค่ะ
2 ႁဵင် 2 ႁဵင်ဝႃႈ 3 ႁဵင်ၵႃႈ။
ဢိူဝ်ႈ 3 ႁဵင်ဢႃႈ။
သႃႇၶဵဝ် ၵိၼ်ၼႃႇ။
ၵိၼ်ၼႃႇ ၼႆႉ ၵိၼ်။
ၵိၼ် ဢဝ်လႄႈ။
เอา ตอนนี้ร้านเขาก็ไม่ให้นั่งนะคะ เพราะเขากลัวโรคโควิด <laughs> ต้องมาซื้อไปกินที่บ้านอย่างเดียวค่ะ นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วเนาะ
ฝนตกค่ะตอนนี้
ใช่ ฝนตกค่ะตอนนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็รอดูคลิปเราต่อไปเนาะ
ค่ะ
ใช่ รอดูคลิปต่อๆ ไปกันเลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องน้องฟองทิพย์เชียงตุงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ